ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับพี่น้องครับผม ตอนนี้บูมน้อยก็เดินทางมาที่โรบินสันนะครับ มาสั่งพิซซ่านะครับ วันนี้เป็นงานวันเกิดพี่ ซูซินะครับผมวันที่ 19 มิถุนา ตรงกันกับวันเกิดของ น้อง โตเกียวนะครับ น้องโตเกียวนาริตะพี่แพรวพราว พี่แพรวพราวก็อยู่อำเภอเดียวกันนะครับ ก็รู้จักกันนะครับ ก็ happy birthday น้องโตเกียวด้วยนะครับ น้องโตเกียวขอให้น้องโตเกียวสุขภาพแข็งแรงแล้วก็วันนี้ก็ happy birthday พี่ชูชินะครับ ก็ ลูกชายคนโตนะครับ ก็ขอให้พี่ชูชิตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไปนะครับ นี่พี่เหมยกำลังสั่ง พิซซ่าพิซซ่า พี่เหมยไปดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะสั่งพิซซ่าหน้าอะไรดีอ่ะ
ของเด็กๆน่าจะเป็น
ฮาวาเอียนบ่
ฮาวาเอียนอ่ะอ๋อฮาวาเอียนใช่ไหม
สั่งพิซซ่าไปให้ซูซีแล้วก็เพื่อนๆของเขา ก็คือสั่งสองชิ้นเลยครับ สั่งชิ้นใหญ่สั่งชิ้นใหญ่ไปให้พี่
นะคะลูกค้าขึ้นมาหมด
ซูซี
ซีฟู้ดหมดใช่ไหมแต่ฮาวาเอียนไม่ได้
เพราะว่า ซูซีเขาจะไม่ดื่มเหล้าเขาไม่เที่ยวอ่ะพี่เขาจะไปฟิตเนสไปออกกำลังกาย ก็น่าจะเอาไปกินกับเพื่อนๆที่
แล้วก็หน้า
เล่นฟิตเนสด้วยกันแหละแล้วก็เพื่อนๆที่เรียนหนังสือ ซูซี่เขาจะเรียน การโรงแรมนะครับ เกี่ยวกับบาร์เทนเดอร์นะครับ
อันนี้ four ไม่เอาชีสล้วน
ของโอซารินดาเอาอะไรล่ะ
ชีสล้วนแล้วก็ฮาวาเอียนเอาสองถาด
กับมากิ สองถาดเลย
เอา
ถาดเท่าไหร่ลูกถาดใหญ่
ถ้าไซส์ใหญ่จะเป็น499ค่ะ
อะไรนะ
แล้วชีสนี่คือ399นี่คือ
499เอาชิ้นใหญ่ เลย แต่ว่าซูชิมาไอ มากิโอซาลินดา
พี่ๆเขากินด้วยกันนั่นแหละค่ะเด็กๆเขาสังสรรค์ด้วยกันอยู่แล้ว
สังสรรค์น้ำกันแต่ว่ามูซูชิยังไง
ค่ะก็แบ่งกันไปอย่างละหนึ่งไง
เอาอย่างนี้หนึ่งเลยลูก
L เลย
จ้า
ไซส์ใหญ่เลย ไม่มีค่ะ
อันนี้ลูกค้าได้บัตรฟรีแล้วก็ได้ไก่ฟรีชิ้นนะคะจะเป็นไก่บาร์บีคิวเกาหลี
บาร์บีคิว
อ๋อมีไก่ฟรีด้วยครับ เอาตรงนะพี่ผมแทบจะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ พิซซ่าเลย กินบ่เปลี่ยนนะ
เอาหนานุ่ม
ผมไม่เคยกินพิซซ่าผมเกิดมา เคยกินอยู่ครั้งสองครั้งพี่ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังรอเอาพิซซ่านะครับผมเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะไปดูโน้ตบุ๊กโอ้หลายอย่างหลายแนวครับวันนี้นะครับ นะครับ ตอนนี้พิซซ่าก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ของเราอยู่ตรงไหนอ่ะ
ของนี้ค่ะ
อันนี้พิซซ่าของเรานะครับ แล้วมาเกิดพี่ซูชินะครับผม โอ้โหร้อนๆเลยครับ พิซซ่าฮัทนะครับ นี่เราก็กำลังจะเดินทางกลับแล้ว เราจะเอ้ยไปจำได้นะครับเหลือ ตายกับลืมโน้ตบุ๊ก <laughs> เดี๋ยวจะไปดูต้องไปดูโน้ตบุ๊กอีกนะครับพี่ๆโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับต้องขอพระคุณล่วงหน้าพี่ๆนะครับสำหรับพี่ๆที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้อวยพรเนาะบุมก็ขอถือโอกาสขอบคุณแทนพี่ชูชิมากๆเลยนะครับสำหรับคำอวยพรจากพี่ๆแม่ๆล่วงหน้านะครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดพี่ชูชิขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกคนที่ดูแลครอบครัวเราด้วยดีเสมอมานะครับเราก็จะพยายามทำมันให้ดีที่สุดนะครับผมนี่ วันเกิดพี่ซูซี่ก็เหมือนวันเกิดโอชาลินดาครับ คือโอชาลินดาเขาจะเกิดทุกวันครับ จะเกิดทุกฤดูกาล
หมายถึงว่า เดี๋ยว จะตั้งเค้กที่พิซซ่าคนละก้อน
อ่ะเหลือไปเอาเค้กนะครับนี่เซอร์ไพรส์ พิซซ่าพี่ชูชิวันนี้นะครับโอเคปิดคลิปแล้วนะครับพี่หมวยโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ